กับโนอึลหน่อยครับ
ฉันเป็นคนมึนๆเลยไม่เข้าใจอาการแบบนั้นที่เรียกว่ารักกันคอยเช็คคอยถามคอยเป็นห่วงใยดูแลอยู่ใกล้ไม่ได้ห่างกันนานอันนี้คือรักหรือเปล่าถ้าใช่ก็พูดและอย่าให้เดาใจมันคือมันก็ฟังสีเธอซ่อนตัวแบบไม่อยากปรากฏกันมาเร็วเข้าถ้าใครคนนั้นและมีอยู่จริงก็ช่วยมาทำให้รู้ให้เห็นได้เลยเธอ แต่คนอย่างฉันมันไม่เคยเจอมันเลยอาจยังไม่รู้ดูกับบ้านทุกวันก็ยังหลงผมเลยก็คิดง่ายๆยังไม่ตรงเรื่องราวยิ่งฟังก็ยิ่งหลง เป็นยังไง มาเฉลยฉันที ได้ไหม เป็นคนที่แอบมองฉันอยู่ตรงไหนเธอช่วยบอกมือซ้ายให้ฉันได้หรือเปล่า และคนที่จะเป็นความรักให้ฉันคือใคร ยังมีอยู่จริงแค่ไหน นี่ไง ช่วยหน่อยได้ไหม บอกเลยอย่าเก็บไว้ว่าใคร คนนั้น ฉันเป็นคนมึนๆเลยไม่เข้าใจอาการแบบนั้นที่เรียกว่ารักกันคอยเช็คคอยถามคอยเป็นห่วงใยดูแลอยู่ใกล้ไม่ได้ห่างกันนานอันนี้คือรักหรือเปล่าถ้าใช่ก็พูดและอย่าให้เดาใจมันคือมันก็ฟังสีเธอซ่อนตัวแบบไม่อยากปรากฏกันมาเร็วเข้าถ้าใครคนนั้นและมีอยู่จริงก็ช่วยมาทำให้รู้ให้เห็นได้เลยเธอ แต่คนอย่างฉันมันไม่เคยเจอมันเลยอาจยังไม่รู้ดูกับบ้านทุกวันก็ยังหลงผมเลยก็คิดง่ายๆยังไม่ตรงเรื่องราวยิ่งฟังก็ยิ่งหลง เป็นยังไง มาเฉลยฉันที ได้ไหม เป็นคนที่แอบมองฉันอยู่ตรงไหนเธอช่วยบอกมือซ้ายให้ฉัน ได้หรือเปล่า และคนที่จะเป็นความรักให้ฉันคือใคร ยังมีอยู่จริงแค่ไหน นี่ไง ถ้าหากมีใจช่วยหน่อยได้ไหม บอกเลยอย่าเก็บไว้ว่าใคร คนนั้นคือเธอ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทีครับโนอึลนะครับ ผมก็ เมื่อกี้ <laughs> พี่พีทบอกว่าเราเรียงตามความอาวุโสใช่ไหม ผมโชคดีที่ผมไม่ใช่คนสุดท้ายนะครับ เพราะว่า มีคนต่อจากผมอยู่ก็ครับผมวันนี้ผมมากับเพื่อนสุดหล่อคนหนึ่งนะครับผม หล่ออย่างนี้เลยเอ้ยอยากเจอยังอยากเจอยัง ไหนขอเชิญพ่อหนุ่มสุดหล่อบอสหน่อยได้ไหม ฉันลงตรงนี้ดีกว่า น่ากลัว
จากคนที่ไม่เชื่อเรื่องหัวใจ ให้อกซ้ายมันแข็งกว่าหิน คิดว่าตัวเองยืนอยู่พื้นดิน ในโลกที่ไม่มีใคร จนเมื่อได้พบเธอจึงเข้าใจ ดอกไม้จะสวยงามเพราะอะไร เธอคงเป็นน้ำงดงามอ่อนไหว ที่ฉันได้รับในใจ Can I keep you safe forever เธอทำให้คนคนหนึ่งได้รู้รักเป็นเช่นไร Can you stay ได้ไหม Together ไม่ชอบอีกแล้วตัวเองตอนที่ไม่มีหัวใจ Can I keep you safe จากใจที่มันเคยด้านชา เริ่มอ่อนไหวขึ้นทุกเวลา ตั้งแต่ที่ฉันเก็บเธอนั้นมา เอาไว้ ในใจ ของฉันแต่มีดอกไม้เริ่มบานในใจ จากที่แห่งแล้งเพราะไม่มีใคร ทำให้ได้รู้ไหมว่ายังไง ต้องกอดเธอ เอาไว้ Can I keep you safe forever เธอทำให้คนคนหนึ่งไม่รู้รักเป็นเช่นไร Can you stay ได้ไหม Together ไม่ชอบอีกแล้วตัวเองตอนที่ไม่มีหัวใจฉันได้เป็นเพียงคนเดียวที่เธอไม่มองเป็นมือที่คอยประคองแม้ว่าเธอไม่รู้ไม่เป็นไร แค่ได้มีเธอไม่ว่าจะเป็นที่ใด I never sacrifice เพราะเธอนั้นน่าต้องเป็นยังไง Can I keep you safe?
ครับผม ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยขอ กล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเนาะแล้วก็ <laughs> แป๊บนึงนะที่บอกว่าเรียงตามอายุเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้ว ไม่รู้พี่พีทพูด
ไม่วันนี้ผมอาจ จะดูเป็นลุงสุดหรือเปล่า <laughs> ล้อเล่นนะฮะผมก็วันนี้ไม่ได้มากันคนเดียวเนาะอยากจะเชิญทุกคนขึ้นมาบนเวทีพร้อมกันหน่อยดีกว่าได้ไหม
ทุกคนเลยเหรอ
ขอ ทุกคนเลยเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวขอเสียงให้กับ ใครก่อนดี ขออีกรอบได้ไหมขอเสียงให้กับฟอร์ดหน่อยครับผม ขอเสียงให้กับพี่พี
สวัสดีครับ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 
สุดท้าย
สวัสดีครับ
ขอเสียงกับ พี่โน
หมดแรง
มา